คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผมโอ้โหทุกคนไอ้หมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนส่งฮอนฟุตตี้ไปกันด้วยนะผมนะก็วันนี้เหรอพี่ฟรีต้มเหนือทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมา ช่วยพี่น้ำหวานโฟเรนซี่นะครับผมนะโดยวันนี้นะครับพี่ฟิโตจะทําการแปลงเป็นโอบะในนะครับผมหรือว่าเสาหลักอสวกพิษนะครับจากเร no ื่องดาบฆ่าสุดว่าขี้มิสุโนยายบานะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้เขาเรียกว่าปานอสวกพิษหรือว่าปานพิษนะครับผมนะน่าจะใช้ดาบอันนี้นะครับผมดาบจะแบบว่าเออรู้สึกว่ามันจะยึกยักยึกยักนะครับนี่ยึกยักยึกยักเหมือนงูนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าอ่าบอก สกิลของเจ้าตัวนี้กันนะครับเออเดี๋ยวขอขอตัวอันนี้กันโอเคมาเปลี่ยนตัวมันมึงหายวะหน้าตัวนึงนะโอเคสกิลที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับเอางูนะครับมาเออเหมือนเหมือนมากัดหรอพ่นพิษว้าวรู้สึกมันจะทำให้กระเด้งสูงนะครับกระเด็นขึ้นสิกระเด็นขึ้นไปข้างสูงนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสองก็เป็นเวนอมแฟงเวนอมแฟงอุ้ยเหมือนเป็นงูเอามากัดหมูอ่ะทุกคน งูขยํำหัวหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจนะต่อไปเป็นคอยชกค,คอยชกว้าวเหมือนกับว่าเหมือนพาย,ยุงูเลยทุกคน่อไปที่สี่เป็นทวินเฮดนะครับอา่าทวินเฮดลิฟทายน่าจะเป็นงูสองหัวอ๋อเป็นการพุ่งไปนะครับผมประมาณน,นี้เลยที่ที่ห้าก็จะเป็นอ่าิติงซอร์เพน์คืออะไรเลย อ๋เป็นการพุ่งไปเหมือนกันนะครับก็มีประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็ยังมีเครื่องประดับอีกนะครับว่ามันจะเป็นแบบงูน้อยอะ่ะทุกคนเดี๋ยวไปหางูน้อยไปนหนึ่งนะนี่ไง,งงูน้อยมันชื่อว่าอะไรอะ่ะคาบุรามาลุอ๋อนี่คือชื่องูของอุบัติเใช่ปะคาลุคาบูรามาลุอ๋อีงงูน้อยทุกคนครับถ้าทุกคนอยากให้งูน้อยเป็นคนดีหรือว่าอารมณ์ดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงห้าพันไลค์แล้วก็ดูคลิปอ่นดีกว่าทุกคนไปกันโอเคก็ต้องขอกล้าสบายดีทานผู้สมทุกทานนะขอต้นับเข้าซูส่งฟุกซี่เนาะตอนนี้เขาอยู่ในเกมไหม่ครับเอาชีวิตรอดในมดของดา้นค้าราซูนั่นเองเนาะเฮ้อ ก็คือแบบว่าวันนี้หวานใช้เสียงไม่ค่อยได้นะคะทุกคนใช้เสียงมากๆไม่ค่อยได้คือหวานแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคออยู่ค่ะคือหวานไม่สบายนั่นแหละก็ถ้าแบบว่าฉากมันตัดไปตัดมากก็เป็นเพราะว่าวันไอ้เลยค่ะแล้วหวานก็ตัดออกไปแทนอใ่จัดที่เนี้ทุกคนหลังจากเราเคยเอามิสซิลีแบบว่าไปแกล้งจีบกันนะคะทุกคนมีคนขอเรื่องโอบนในมาเยอะมากทุกคนแล้วหวานแบบ จะทำยังไงดีนะเอาไปเก้งกันนีบักว่าเห็นขานนี่ะ้มาทำเอาซีรีอบไปก่อนละกันทุกคนแต่มองไม่เห็นปลาเล่นนนวััดฟกเี่ยปลาอนี่หมองไม่เห็นปลาเนืจากเราแบบว่าพูดเรื่องมิซิลีแล้วก็พูดเรื่องมิซิลีเลยดีกว่าแบบว่ามีคนจิ้นเรื่องโอบานนายกับมิซิลีใช่ปะคุณทุกคนคือแบบวันไปอ่านประวัติแบบโอบานนายมาคือแบบโอบานนายชอบมิซิลีเว้ยแบบชอบแบบออกนอกหน้าอะไรเงี้ยอันนี้คือวันไปอ่านมาอีกทีนะ แล้วก็เรื่องปานของโอบานยเนี่ยน่าจะมีห้าท่าใช่ไหมนะสวรรค์จำไม่ผิดนะแต่ว่าในอนิเมะนะคะยังแบบว่ายังไม่ได้บอกชื่อท่าแต่ว่าในมังงะบอกแล้วแหละเดี๋ยวจัสดหมครบ้านแล้วกันคุณอย่ามาสปอยเด็ดขาดเลยนะแต่ถ้าใครจะมาสปอยนะคะอย่าลืมแบบว่าจุดเยอะๆแล้วก็เขียนว่ามีสปอยอย่างนี้ด้วยนะคะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไม่เห็นนะเหมือนมีคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ วันตาฝ่าหรือเปล่าอ่ะวิ่งตามมาวิ่งตามมาเีพูดเรื่องอบไนแต่ว่าวิงนามมวิ่งตามมาวิ่งตามมาทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยเี๋จะลอบวันในหมู่บ้านนะครับจะเราจะายรอวหวานเดี๋ยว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 ขไปเบิ่งก่อนไหนเงี้ยเขาหายไปแล้วโอ้โน้นโอ้โหทำไมไปไกลจังอ่ะโหอะไรเนี่ยรอพี่หวานตามมาเราจอบวันมาว่าเอีีี่หลงปากวาเดิมแน่เลยอย่งเีเราต้องรีบวิ่งไปดวดตรงั้นหมู่บ้านต้งงั้นนะครับรอด้วยอบไยรอด้วยไกลเลยทุกคน รอด้วย Two hours later เขาไปไหนแล้วเฮ้ยยังไงโอ้ยไอ้ทุกคนจิบหนีต้องหัวก่อนแบบว่าสีเสื้อเขามันคล้ายๆแบบลายวัวทุกคนมันก็งงๆเอ้ยนี่มันทางหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ยนี่มีอันนี้แปลว่าเป็นทางหมู่บ้านเนี่ยอะไรแบบๆป่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะงูเดี๋ยวไอ้งูขาวลืมถอดงูแล้วแต่ฟ้างูขาวลอยได้เหรอน้องแก่ลืมถอดงูนะ เกือบเกมทุกคนเราเกือบเกมไหนดูซิหมู่บ้านไหนดูซิหมู่บ้านนี้มีอะไรมั่งอะไรนี่อ่ะอุ้ยกองเออมีเบอร์รี่แล้วก็มีโพชเทโต้แล้วก็เฟิร์นเฟิร์นนี่คืออะไรไผ่หรือว่าต้นไม้เฟิร์นก็ไผ่เฟิร์นไผ่เ่ยและโอ้โหเลี้ยนมาจากเลี้ยนไหนเนี่ยพี่หวานเบียดเหรอวะก็ฉันยังไงนะฉันเบียดเธออยู่ไหนนะฉันเบียดเธออยู่ไงอมันไม่ได้แตะออกไปไหนนะโไอ้ทุกข์เราจะท้าไปเลย ได้มนไล่างเป็นเป็นม่ยกว่าโอ้บันไดไก่มาดานเราทาไมวะตัวใหญ่ไก่ดันด้ไม่น่านี่เฮ้ยวันได้ยินเสียงน้ายารู้จะมีแม่มดแถวนี้เฮ้ยดูวันวันได้ยินเสียงได้ยินเสียงต้องมีแม่มดแถวนี้แน่เลยทุกคนเอาปูชโชก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเดีเดี๋เราแกล้งพิษวาก่อนดีกว่าทุกคนตอนแรกเราแกล้งพิษวายก่อนไม่ผีหมู่บ้านมันเยอะวานจะเห็นแล้วหรือเปล่าวะ เขาแล้วก็เสียงอาจจะเปลี่ยนหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนก็อย่างที่หวานบอกว่ามันไม่สบายนะตกใจเบ้อดี่บานไปไหนไปไหนกันจะไรไปไหนกันน่ากลัวมันไม่มีกล่องไอชิมายวานนี่วานนี้ยวิ่งหนีวิ่งหนี้ไปงีกันทุกคนวิ่งหนี้ก่อนนะโอวันจริงด้วยไปไหนแล้วจัมตามตูจัมตูดตามตูดแอบตามตูดนี่กเหมือนก็จำได้ว่าโอวันอายุ21เช่นนั้น หนีวิ่งหนีวิ่งหนีหลีดตามไปดีกว่าแอบเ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 หมือนเมื่อกี้เขาจะเห็นเราเขาเหมือนแบบแบบทำอย่างเงี้ยทำแบบย่อแล้วก็แบบพี่ตามใช่ไหมสิเจ้าหนูอะไรเงี้ยเราก็ตามไปแต่ว่าเขาไปไหนอะซ้ายขวาหน้าหลังตองมาเร็วเร็่ไปดีกว่าซ้ายขวาหน้าหลังเขาอยู่ไหนเนี่ยบ้านนี้เหรอใช่ไหมใช่ไหมไม่เห็นมีนะอุ้ยตกใจตกใจหมดเลยสวัสดีค่ะคุณโอบานายไปดูกล่องกัน ว้าวว้าวอะไรอ่ะอ้าวคุณจะปีทำไมอุ๊ยคุณจะฆ่าเราเหรออย่านะอย่าขยับส่งของมีค่าคุณไม่อยู่รเราสองต่อสองแบบนีม้มิสลี่เสียใจยแย่เลยอะไรอ่ะอย่าขยับส่งของมีค่าเดี๋ยวนะทุกคนเอาภา,ายในไปโจมเลยโ <laughs> อเคของมีค่าใช่ไหมอ่ะมีค่าก็มีแค่นี้แหละทุกคนอ่ะ เอาไปให้เลยยังดีกว่าที่เขาแบบจะใช้ปานงูอะไรนี้ปานและสารพิษมาฆ่าเราเนี่ยอ่ะยานะย่านนะคะอีกยานมันทำร้ายเราไม่ได้ไม่ใช่หรอเพราะเราไม่ชอบมิสซิลิคุณอิกุโรโอบานายใช่หรือไม่ไม่เป็นอบานายหนีแล้วหนีแล้วไม่ติดตามทำไมไม่ได้ชอบมิสซิลีเออทำไมไม่ได้ชอบมิสซิลิอ่ะว่าฉันชอบเธอไงล่ะในเรื่องเขาก็บอกเดี๋ยวฉันจะจีบเธอให้ล่ะเไ้ยทุกคนอันนั้นนักล่าศูนย์ แต่เราไม่ต้องไปสนใจนะคะเพราะว่าเรามีเสาหลักอยู่ตรงไหนไงล่ะนั่นๆๆโอ้แล้วคุณปีนไปได้ยังไงวันนี้ก็ปีนไปะครับไปไปด้วยคนขอตามไปด้วยท่านอาจารย์รับปวดรับค่าเป็นสิทธิ์ด้วยเถิดถ้าอยากจะเรียนวิชาปานอสรพพีจากท่านละเกินอยากเรียนเหรือจ๊ะน้องสาวน้อยไหนอะตนี้ท่านถ้าอยากเรียนเดี๋ยวผมให้ดาบไหว้ยดีก่านะครับปวดรับค่าเป็นสิทธิ์ด้วยเถิด นี่อยากจะใช้ปลาแลสอนละิษเหมือนท่านนี่ให้งูไม่ได้ทุกคนอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็ไม่จัเป็นอีดีงามเหมาะกับชุดไหนอะนี่อุ้ยหวาน่าจะเหมาะกับชุดอ่าทุกคนเฮ้ยนี่มีชุดอีกตคนด้วยแล้วก็มีดาบของเขาเฮ้ยเดี๋ยวมาเห็นหัวงูจริงจริงด้วยหัวงูทุกคนหัวงูเก้มากเลยค่ะนี่ไงชุดไรอชุดอู้ห้านี่ก็เหมือนกันอย่าง อ๋อเอาแบบนี้ดีกว่าคนโคนเทเราเป็นแฟดกันแล้วค่ะชท่านอาจารย์รลูกศิษย์ตอนนี้เป็นแฟดกันแล้วชุดคู่สวยอ่ะอรจริงด้วยเท่ามากเลยค่ะคะู่เราสองคนและอะไรเอร่ยอะไรเนี่ยชุดคู่ของเราสองคนใช่ใช่ชุดคู่แบบว่าเราเป็นท่านอาจารย์กับลูกศิษย์ไงไปท่านอาจารย์ถ้าอยากแบบว่าอยากจะฝึกวิชาแบบปึ๊เหมือนท่านละอยาฟันปึ๊บแล้วก็ปะอสูรดับปั๊บอะไรเนี่ยอะไรเลย ฉันเป็นผัว,วเธอบุญไม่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 ไม,ไม,ไม,มิสลีล่ะคนนั้นไม่รูจักไม่ดูจักคนนั้นนายชอบมากไม่รูจักไม่รูจักไม่ไม,ไม่ไม่ได้ <S 2> <S 2> <S 2> เราจะไปแตกหักคู่เขาไม่ได้ทุกคนอันนี้เหมือนลงศพจริงๆนะนมันคืออะไรที่ให้น้าแบบที่ให้น้ําให้หมากินเฮ้ยอะไรอะว่าให้ดอกไม้ด้วยอันนี้เขาปักหรือว่าเราตาฝาดหรอไม่ใช่หรอกมกั้งเอ้ยจริงๆด้วยเดี๋ยวนะคุณจะมาชอบเราได้ยังไงเมื่อกี้คุณเพิ่งจะ เพิ่งจะไถของมิค้าบจากเราอีกอะไรทุกคนช่อบเป็นคนที่แปลกผลจริงๆถ้าเราไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย่้จะหนีเก่าทุกคนไม่ยุ่งเหรอไม่ยุ่งก็ฆ่าทิ้งมือสิฟันมาแล้วฟันกลับฟันได้ก็แย่แล้วยุ่งนี่มาแก้หรือว่าช่วยกันแน่ทุกคนเขาเป็นเหมือนคนสองขั้วสองอารมณ์พี่แก้เป็นพวกอะไรล่ะเสาหลักไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่รู้จะช่วยหรือว่าเป็นหรือว่าแก้กันดีอ่ะทุกคนมัน มันค่อนข้างตัดนะครับคนอบไนพวกแกมมาหลายตัวแล้วไม่ตามไปเหรอใช่ใช่ใช่อะไรอ่ะก็ตามอยู่นี่ไงยวผมพาหวานมาฝึกวิชาดีกว่านะครับอะไรอ่ะนี่อ๋อทดลอวิชาอุ้ยเอ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะโอ้วิชานี่มันวาร์ปได้นี่นท่านที่วาร์ปได้ใช่ไหมครับทุกคนอ๋อผมไม่รู้เลยวาร์ปได้นะครับสามารถทำได้หรือเปล่าเฮ้ยวาร์ปได้เร็วนี่เป็นไงต้องรอนี้เต็มก่อนที่ว่าอยู่ไหนวะเฮ้ยเราวาร์ปไม่หาพี่หวานไม่เจอทุกคนช่วยด้วย มันวัดไปไกลแค่ไหนอะวาวัดไปบนเขาใช่ไหมหรือเปล่าโอ้โหวัดได้ครับทุกคนรอบๆหมุนรอบๆตัวเราไกลมากแล้ที่พี่ทำหวานกันทำหวานไม่เจอแล้วหัวทุกคนแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะนี้ท่านี้เป็นพายุทาราโดของเจ้าอสสลาพีแล้วก็วิ่งเร็วน่าจะวิ่งหลวๆอลยโทุกคนแหลกๆๆๆกแหลกแหกโอ้โหโรบายน่ข้าพเจ้าแหลกมากโอ้ยอย่าหญ่ใอย่าอย่าใช้ปานเยอะมันจะลายหูลายตานะ อยากสู้กับเอ้ยเจ้าหมูสวัสดีในมาเป็นแบบว่าเครื่องมือฉันนั่ไหมเป็นหนูทดลองเอ้ยคุณโอบานายนั่นมันหนูนั่นมันหมูทดลองของฉันอยากสู้กับอสูนนักล่าหรนอวะไม่จะลองกับหมูหรอครับเขาจะทดลองกับคุณน่ะมาแย่งหมูเราอะรู้สาบูดแล้วว่ะหาหมูตัวใหม่กันแดดสวัสดีเจ้าหมูแกคือหมูชันฉันจะลองกับหมูเรอเขาทดลองกันอสูน เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวปรับแม่ของตกปลาหมูผู้โชคร้ายอุ้ยเอ้ยเก็บอ่ะอุ้ยอสูรนี่อสูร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 โอเปอร์ไรคุณอันตรายจริงๆเลยฮะใช่แล้วไปเราไปล่าอสูรกันดีกว่าคุณอีกโรกโอบานร์ไปเราไปล่าอสูรกันดีกว่าครับน้องสาวดูซิเมื่อกี้หวันนึกว่าแบบเราเจออสูรที่เป็นซอมบี้อสูรใช่ไหมครับโอ้เสียงเอออุ้ยไอ้หนู แบบอีกายนึงตามเรามาสิชี่นี่ใช่ไหมเพื่อความท้าทายว้เฮ้ยทุกคนเราไม่มีแอปเปิ้ลว้ายอันนี้วิ่งเร็วไม่เอาอันนี้วิ่งเร็วอันนี้วิ่งเร็วอู้อู้มาเป็นขยงเยอะทำไมมาเยอะจังอะมาเยอะมากทุกคนอ้าวอาวัดตายโดอซอมบี้ตีตายอะไรวะเนี่ยเง้ยเฮ้ยให้รลยไหนเฮ้ยฝันไม่ได้สปาวคอยด้วยอ้าวจริงแหละเนื้อหมู ไอ้อปเปิลแอปเปิลทองเนื้อวัวเนื้อหมูโกินก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยของโอ้โหทำไมมันเยอะจังซีอูแล้วมันมุ้งเน่นแต่เราด้ยนะนี่แน่ขัดถิงขัดถิโอ้เสียงแย่ไหนไหนอีกโอ้ยอุ้ยมันมาเยอะโอ้ทุกคนมันถูกลายถูลายตามากเลยปลาเนี่ยนีเหมือนเหมือนมีหมอกมาแบบอันเนี้ยโอ้ยมันอาสุ่มอะไรพิเศษนี่มันมีวิชาสูตรพิเศษเหมือนอาสูงมตีแรงจังเลยพิเศษอาสุ่อ้าวฮะคุณออกมาเลช่วยด้วย โอ้บันในโอ้ยฉันบัมาช่วยเธอแล้วไงมาช่วยช่วยเธอแล้วโอ้บันในโอ้บันในช่วยด้วยกินก่อนอันตรายจริงๆทุกคนนี่ขนาดมาในน้อยเนี่ยไปทุกคนไปคุณบันในเป็นต่อกันเลยใช่ไปเลยขยอขยอขยอหน้าข้าพเจ้าเจอตัวหนึ่งขอตัวนี้ขอได้เลยเอาไปเลยเอาไปเลยขอไอ้ไหนเร็วอูบมันลายหูลายตามากเลยทุกคนเอาหายอ๋อไม่ให้หรอกฉันจะเอาฉันจะเอาตัวมันลายลายตาจริงๆนะนี่ๆทุกคนดูเหมือนบ้างไฟอ่ะ เหมือนภูอะ่ะจิดภูไปเล่นไปกันต่อเลยดีกว่าคุณโอบานายไปไปกันเถอะไปกันเถอะเจ้าเขาเรียกอะไรอะ่ะเจ้าท่านอาจารย์ตกลงเจ้าท่านเหรยวเจ้ากันนี่คิปเปอร์อุ้ยเสียงอะไรคิปเปอร์คิปเปอร์อันอะไรอะไรคิปเปอร์ตัวอะไรอ๋อตัวโอบานายตกใจเบื่อนี่เน่ก็มาสินอนไม่เห็นเลยทุกคนเหมือนลมควันอยู่เลยทุกคนว่าไงคุณโอบานายให้ตามไปเหรอได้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 ขับรเจ้าจะตามเจ้าไปเด้อ เสียงสียงก็เปิดกิ๊บเปิดในนีได้ยินเสียงระเบิดด้วยแต่แบบโอ้ทำไมเขาวิ่งเร็วจังวะทำไมเราวิ่งช้าโอ้เมียเมียสวมไม่ใช่มีเพชนะครับมีไฟติดด้วยเดินได้หมดอุ้ยทุกคนปานอันนี้มันแรงมากเลยปานอันนี้สองหรืออันที่สามเนี่ยยังไม่ได้ติดอันนี้จะจะของหน่ะอะไรเนี่ยทำไมมีไฟด้วยใช้เวอดะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ผมทุ่มได้นะครับเพราะว่าแบบว่าไม่เกิดอะไร้ยงสวยอืม ม,มาสิ่เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะโอ้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยใา,ายขวดอ่ะโอ้โห,น,น,หนี่ไงทุกคนมันโหดเกินอะเดจ้าเนี่ยเ๋ยวโดนอสูรตัวแบบตัวเงินเฮ้ยพอจะจบคลิปซะหน่อยโอ้ยมาไน,นมาช่วยแล้วจ้าโาอย่างมาช่วยแล้วจ้าตายตาวะไปไหนแล้วอ่ะไปนไหนแล้ว,ลวโอเคตายแล้วนี่ไงพอมันมาไหนมาแล้ว แล้วเราก็มาจบคลิปก okay, ันอีกูโรโอะไรมามากินนั่ข้างข้าพระเจ้าโอเคจบคลิปก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ให้หวานแล้วก็คุณอิกุโรโอบานายด้วยนะคะถ้าอยากให้ทำตัวอะไรก่งๆตัวใครก็แกล้งตัวเลยก่อนเลคอมเมนต์นะครับเอ้ยคุณทำอะไรวะลูงกิบวะทุกคนหมดไปก่อนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย